ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่ จุดสุมโนนในไซเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ ก็ เป็นเคสเก่าของบ่าวแอเองพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็ได้เข้ามาตั้งแต่บ่าวแอเริ่มทำคลิปแต่แรกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นเอื้อยครอบครัวเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้รับการช่วยเหลือหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปอัปเดตอีกทีหนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวแอก็ได้ อยู่ที่เฮือนซ่านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ เป็นคลิปเก่าของบ่าวแอนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็นานตั้งแต่บ่าวแอเฮ็ด แรกๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มีลูกเจ็ดคนเนาะก็บ่าวแอก็ได้แวะเข้ามา ทักทายสบายดีเพิ่นนะสบายดีเอ้ยสบายดี
ไปดี
สบายดียกมือขึ้นเด้อ
ไปดีไปดี
สบายดีสบายดี ให้ยกมือขึ้นเด้อ เออ ลูกมันเลยบ่นั่นนะ
แม่น
อืมลูกจะคนเจ็ดคนคืออันนั้นบ่
เจ็ด
เจ็ดเนาะเดี๋ยวขอเน็บไม้เด้อ เบิ่งใช่เขาเสื้อนะโทษเด้อ
ใช่เนี่ยบ่
อ่าอ่าเบิ่งเอาเขาเสื้ออ่ะ
อืม อืม
โทษโทษอ่าโอเค เป็นยังไงทุกมื้อนี่ ทำมาหากินจังไดเนาะนี่เนาะ
ไปหาดอกกระเจียวไปหาหน่อไม้
เออช่วงช่วงนี้ฝนตกมาเนาะ
กิน เออจนฝนตกแล้วไปหาหน่อไม้ก็พอได้กิน
ฝนตกฝนหยัง อืม พอได้กินพอได้แลกข้าวแลกน้ำเนาะ
แม่น
อืม
ไปขายไปขายแล้วก็ชื่อข้าวป้องข้าวโล
ชื่อ โลโลเท่าไรอยู่พี่นะ
โลนึงเจ็ดพัน
เจ็ดพันเนาะ
แม่น
อืม
เป็นก็ชอบก็ชอบนางชามเชน
ชอบหนึ่งนะ
แม่น
ไปซื้ออยู่ไสเนี่ยอยู่อันนี้บ่
ชุดชุ่ม
จุดสุ่มเนาะ
แม่น
ต้มต้มยังไงนี่
ต้มน้ำคูนนะ
ต้มน้ำคูนบ่
<laughs> ต้มน้ำคูนจะกินชมมะม่วง
เออบ่ได้กินกับข้าวกับน้ำบ่
บ่เละบ่กินเละใจเขา
บ่มีแต่ว่ากินกับง่วงเนาะ
แม่น
มันก็แซ่บปกติเขาเอาตำแจ่วตำหยังอยู่
เชฟ
เขาก็ตำแจ่วบ่แม่นบ่ หรือว่าใส่ใส่กับแจ่วก็ได้บ่เนี่ย
<laughs> ใจเจียวชัยประเด็ก
อืมใส่น้องๆซื้อหยังแน่น้องๆเนี่ย
ชื่อ
ผู้ได้ลูกหลาลูกกกนะ
ผู้ อันลูกผู้เอ้ยหันไปเล่นแล้วผู้กกหัน
เออลูกกกเนาะ
ผู้กกหันนางป้าง
น้องฟางเนาะ
อืมผู้ติจุดติช่องหันนางข้าง
น้องค้าง
ที่ชามแลนเท้าช้าง
ภาษาง
แม่น
อืม
ผู้ตีที่ชี้แล้วก็เท้าทาง
ทางทางอีกโอ้สื่อมันคือคล้ายๆกันคักแท้เนาะ
<laughs>
เลี้ยงกันคักเลยเนาะ
ที่ชี้ผู้ตี
ใช่ผู้ใดผู้ใดนั่นน่ะ
น้อย นี่เด้
เท่ายังไงเนี่ย
เท้าทางนี่นะ
เท่าทางเนาะ
อืม
อืม
ผู้ที่สี่ผู้ที่ห้าแล้วนางน้อย
น้องน้อยเนาะ
แม่น ผู้ที่หกนางก้อย
น้องก้อย ผู้ที่เจ็ดเลยจ้ะ
ผู้ที่เจ็ดเลย เท้าห้อยนี่ได้ฟูล่านี่
เท่าหอยเนาะพ่อพ่อแล้วบ่บัดนี้บ่บ่ได้เอาแล้วติ
บ่เลยยาแหละน้องเอ้ยบ่มีเด็กเลี้ยงแล้ว
อืม ผัวไปทางไหนหมดเนี่ย
ไปหาจะไปหาไปหาแจ็คจันวะ
หาจักจั่นติ
ไปหาติดแจ็คจัน
อืมโอ้จักจั่นหลายได้ช่วงนี้เนาะ
ไล่ทีนี้
อืม นั่งลงนั่งละนั่งลงนั่งลง
ตุกูตุกู
นั่งลงเร็วนั่งลงมานั่งลงเร็ว เดี๋ยวบ่าวจะเอาเงินไว้ซื้อนมเด้อ
อย่าไปไหนมาละตุกูเออแม่
อืมยังมา
อืม
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่เนี่ย
ยังกินแล้วลูกขันยังแม่ยังบ่ได้กิน
อืม อืม
จงไว้ให้ลูกเล่บ่มีเขา
เนาะ
อดเอา
อดเอาเด้ นั่นแหละเอาหลายโพดเนาะ
เออแต่กี้เป็นมันมันบ่มียาคุมยาคอกแบบนี้น้องเลย
อืมก็เลยว่าปล่อยปล่อยแล้วมันมันมีเนาะ
โอ้ยขัดปล่อยก็มีแล้วขัดปล่อย
อืม คือซุมื้อนี้ก็ กินยายังคุมไว้อยู่หรอวะเนาะ
แม่น
อืมพอแล้วว่ามันหลายคนว่าแล้วเลี้ยงบ่ไหวบ่จักนี่
พอเลยเลี้ยงบ่ไหวแล้วบ่มีให้บ่มีนาเลี้ยงเขา
อืม ซุซุมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดมีแต่ไปหาซื้อหากินบ่
แม่นไปหาชื่อเอากินชื่อ หน้าก็ช่องช้ำให้มันบ่กุ้ม
อืม มันบ่กุ้มเนาะ
ลูกปลาลาย
ทั้งพ่อทั้งแม่ได้สักกันมี
ทางพ่อทางแม่เนาะอันเอื้อยบ่มีแล้วตายแล้ว
ตายหมดแล้วเนาะ
ตายแต่ยังน้อยเอื้อยยังน้อยพุ่น
เออ
อยู่น่ะนะบ่าวนาเช้านะบ่าวนาเช้ากับมันเข้าใต้มาแล้วเดี๋ยวนี้หัน
เดี๋ยวนี้ได้
อืม
วันนี้ก็อยู่อยู่กับผัวกับลูกแน่เนาะ
อยู่กับพ่อกับลูกที่ชื่อเดี๋ยวนี้หัน
อืม
น้องน้องก็พวกก็ น้องๆไปสัมผัสไปใจช่วยให้แหละคือน้องน้อยพูดนั่นแหละ
อื
น้องเอื้อยนี่แหละนั่นกะ
ม น้องเจ้าบ่
แม่น
ที่ว่าลูกไอ้อัน สามสี่คนนะบ่
สามคน
สามคนบ่เออ
ลูกน้องหัน ผู้ชายผู้ชายช่องผู้หญิงหนึ่งลูกน้องหัน
อืม ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่น้องๆนะ
เอาเข้าแล้วเข้านะ ที่นี่ก็ปอยังว่าปอชามอ่ะ
สี
ปอปอปอชามอันนี้มันเป็นปอชี
ปสี่
วาชี
ปสี่บ่
วาชีเย็น
<coughs> ไปเรียนอยู่ไสนี่
เฮียนอยู่ในบ้านนี่นะพุ่นบ้านตัวพุ่นบ้านในพุ่นบ้านโรงเรียนพุ่น
มันมันเข้าไปทางไหนน่ะ
เอาเข้าในในกลุ่มมันเด้
เออ
อืม
มันมีทางลงไปบ่เออเป็นบ้านใหญ่บ่อยู่พุ่นน่ะ
แม่น บ่ใหญ่และบ้านช่องทำลังชีลังหั่นแหละ ก็โรงเรียนนั่นแหละใหญ่หั่น
อืม เออ เรียนเก่งอยู่บ่บ่าว
บ่ได้เก่งเก่งพี่ช่างแหละ
<laughs>
อาทิตย์หนึ่งเฮียนอาทิตย์หนึ่งบ่เฮียนแหละ
อ่านอ่านออกเขียนได้อยู่บ่
อันนี้หัน ปหนึ่งอันนี้หัน
ปหนึ่งบ่ผู้นี้นะอืมบัดอุปกรณ์การเรียนนี่จะมีอยู่บ่หรือจั่งใด
<laughs> มันยังวะ
อุปกรณ์การเรียนนะพวกปึ้มพวกซอพวกอิหยังนะ
บ่มีมานั้นละบ่เขาบ่เฮียนหันบ่มีอะปุ่มบ่มีช่อแล้วก็ยายางอน
เออบ่มีปึ้มบ่มีซออะไรก็เลยย้าซะ
<laughs> ยา
อืมถ้ามีปึ้มมีซอมีชุดนั่น ขาวชุดหยังใส่นี่เรียนต่ออยู่บ่ล่ะ
เฮียน
เรียนบ่อืม
นั่นนี่ก็
แต่ว่าทั้งหมดนี่เข้าโรงเรียนจักคนนี่สามหรือสี่คน
อันนี้พวกพวกเด็กน้อยนี่กะอนุบาลอันนี้กะ
เออแสดงว่าเข้าหมดเลยบ่เข้าหมดเลยทุกคนบ่หรือจั่งใด
เข้าหมดเลยยังผู้เดียวผู้ลานยังบ่เข้า
อืมอนุบาลหมดเลยเนาะ แต่ว่าบ่มีชุดขาว
บ่มีชุดเลยพวกย่านคู่เลยก็ย่า ย่านคู่เลย
เออเอ้าย้านเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสอนอยู่
อันนี้ก็ครูเจตลอดไปเฮียนก็ย่านก็ให้แล้วก็เมื่อนี่ก็ไปอีก
ตีบ่ ครูตีบ่
บ่ตีแหละครัวยุอันแหละ
เพิ่น
ยุไอ้นี่นี่นั่นน่ะบ่รู้จักความเลยให้
เออแบบ บ่รู้ภาษาลาวบ่หรือจั่งใด
อืม บ่ฮู้ภาษาลาว
เจ้าคือบ่สอนลูกๆเว้าลาวแหน่ซะ
แม่ก็บ่เป็นคือกัน
เอ้าคือว่าซั้น
มาน่าเชื่อเพิ่นนั่นแล้วได้จะได้ ดูแล้วดูน้องช่องเจ็บไหม
นั่น บัดมันในบ้านนี่ก็เขาก็เว้าอั่นอีกภาษาหนึ่งบ่บ่ได้เว้าภาษาลาวบ่
ไปชาเอื้อยเว้านี่แหละหมดในบ้านนี่หั่น
เออ เอ้าบัดบัดน้องเว้านี่เข้าใจอยู่แล้ววะเนี่ย
มันมี บ่อนเข้าใจบ่อนบ่เข้าใจนี่แหละ <laughs> บ่รู้จัก
เออ แต่ก็อยู่อยู่นี่ได้จักปีแล้วเอ่ย
บ้านเกิดเมืองนอนเอื้อยอยู่นี่
เออตั้งแต่เกิดเลยแม่นบ่
อืม
อืมดินนี่ก็เป็นดินของเจ้าเองเลยแม่นบ่เนี่ย
บ่แม่น
ดินดินไผซะ
ดินในบ้าน
เออแบบเป็นดินรวมแม่นบ่อยู่เทิงเรือนก็ได้ปะ
อืม ไปไป ไปญาจอนนะ
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เรือนชานเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรือนชานเพิ่นก็ บ่ใหญ่ปานใดเนาะก็ประมาณนี้แหละ แต่ ไฟไฟฟ้านี่ก็คือว่าแบบใกล้คักเลยพ่อแม่พี่น้องหลักเสานี่กับเรือนเพิ่นนี่เนาะ ใกล้เลย
มาตามแม่งทีพวก
แต่ก็เพิ่นก็บ่มีเงินมีคำเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเงินมีคำเข้าไอ้ ไฟพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพียบหอดเพียบใช่ไหม
ขออนุญาตเด้อ แซ่บบ่ละหมอนัดหน้านี่
ดูเลยดูแม่เลย
เออ มาเวลามานั่งพี่แล้วไปนอนยังน่ะ
ไอ้ กูนายพูด
อืม
ลาอ่อนขนมไหนนะ
ผัวไปหา ที่จักจั่นแต่เช้าพู้นบ่
หากระไป
หากนไปเนาะ
แมน
หากนไปเด้ ซุมื้อนี่ก็มีแต่ขาดข้าวของเครื่องใช้พวกข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยเนาะ
แมน
อืม
ขาดตัวดันแหละหนัก
หนักสุดๆเลยเนาะข้าวสารเนาะ
แมน อืม
ข้าวสารแล้วก็ แต่ไฟนี่ก็ใช้อั่นโคมเนาะใช้หัวโคมบ่
โคมนี่แหละเบิ่งนี่นะพันท่านพี่ชายก็เก็บเอาอยู่ชื่อ
เก็บเอาซื่อ
นี่ใช่อันอันนั้น เอ็ม ดี สามแหละหมด เอ็ม ดี สามแหละเนาะเอาเอื้อยเอาใช้
เอ
เอามาไต้
อ อืม มันก็ ใช้ดนอยู่บ่ไฟฉายนี่
ช่องชามือนี่นะช่องชามือทิศนึงกันนะดนกะ
ก็หมดแล้วเนาะ
หมด
นั่งงามๆนะนั่งงามๆ
ตะกูมาออกหน่อยที่ยึงหน่อย เออตะกูกูจะไหนตะกูเกยไหน
อืม ผู้เอื้อยเอื้อยไปไสก็ไปไปเล่นบ่
ไปลิ้น ไปลิ้นตามบ้านพุ่นแหละ
ไปกกหมู่บ่
แม่น
อืมเรียนอยู่เรียนฮอดปใดละเอื้อยกก
ปห้า
ปห้าบ่
แม่น
บัดน้องๆก็จะนอนนี่ใช่นอนนี่บ่
นอนนี่แหละ
หมดเจ็ดคนหั้นเดะ
พวกช่องคนไปนอนเฮือนมาเท่าหันเฮือนแม่ย่าเขาได้เนี่ยเด้เฮือน
เออ เออ
แม่พัวนั่น
แม่ผัวเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นบ่หลายคนบ่หรือจั่งใด
เขาอันห้าคนอยู่ในเฮือนนั่น
อืมแบ่งกันอยู่ติ <laughs> แต่ว่านอนอยู่นำนี่นอนกองกันผ้าห่อผ้าห่มได้มีครบกันอยู่บ่เนี่ย
บ่ได้ครบเลยญาติกันนั่นแหละเบิ่งน้องๆเบิ่งนั่นนี่นะยังยังกันนี่
อืม อืม
ถ่ายเฮาไปหมดเลยพวกน้องๆช่องซ้ำเทื่อไปนั่นก็เขาถ่ายหมดเฮือนเอื้อยนั่นถ่ายรถเอาว่าบ่เป็นหยังดอกน้องอะว่า
อืม
ถ่ายให้เบิ่งรถให้เขาเบิ่งรถ ก็มักเผ็ดเป่งนัวเขาถ่ายไปหมด
อืม ก็ ซุมื้อนี้ก็มีแต่หาของขายอิหยังขายแหน่เนาะพอได้แลกข้าวแลกน้ำแม่นบ่
เออมือไปหามือบ่ไปหาเลยน้อง
หลักๆก็ได้เนาะ อันนี้ท่อท่อมาแต่ไสนี่เพิ่น
พวกโครงการเพิ่นช่วย
เออห้องการเขาช่วยบ่
เออแม่น ว่าจะให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอืม
เฮ็ดห้องน้ำบ่
เฮ็ดห้องน้ำเอ้ยบ่มีเงินชื่อเล็กกระปูยังว่าดิเจาะดิจีแล้วเอ้ยยาปะไว้นี่
เออแต่ว่าปอก พวกท่อพวกหยังแม่นหมดบ่แน่
แม่น
เพิ่น
ช่างกะชีนั่นก็แม่น
สังกะสีสองแผ่นหนึ่ง
ชี
สี่แผ่นบ่
แม่น
เออเพิ่นก็ยังดีได้เพิ่นยังอั่นช่วยเนาะห้อง
ใช่ไหนใช่ไหน
ช่วยเรื่องห้องน้ำเนาะแต่ว่าเอื้อยบ่มี
เออบ่มีเงินชื่อเล็กกระปูอันดิเจาะดิจีหันแหละปูนปีนหันแหละ
เออ
มีเงินชื่อแล้วก็เอ้ยปะอยู่นี่
เออเพิ่นช่วยดนนะบ่พวกอั่นไอ้ทางอัน
ช่องเดือนแล้วนี่นะ
สองเดือนเนาะจักท่อเพิ่นให้ได้เบิ่งพี่น้องเนาะบ่สิพาเบิ่งไอ้ท่อ
นั่นน่ะ หก หกพอ
ของเจ้าหมดเลยบ่ท่อเฮ็ดห้องน้ำแม่นได้
เออ
สองสี่หกปาใหญ่เติบเลยเนาะ
<laughs>
ใหญ่ใหญ่สมควรเด้อพี่น้องได้ได้ทุกหลังคาบ่เพิ่นช่วย
บ่บ่ได้
ได้เท่าเจ้านี้
<coughs> เฮือนชามลังเฮานี่เฮือนแม่นี่ก็เฮือนน้อง
เออ
เฮือนน้องผัวนั่นแม่ผัวหัน
ถือถือว่าได้ได้เท่าเจ้า
เออแม่น
อืม เป็นยังดีแน่เนาะ
เออบ่มีแนวเฮ็ดแล้วเอ้ยปะอันนั้นพอไปเบิ่งช่องเทื่อช่องเทื่อยอมแล้วว่าเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดปะไว้นั้นว่า
เออ อืมปะไว้ก่อนเนาะปะไว้ก่อนเดี๋ยวมีเงินมีคำจังเฮ็ดเนาะ
ปะไว้ก่อนเออ แม่นตัวกูละนู่นเรื่อยก็คือชอตุ้ย
อืม อืมอืมอย่า หันมาพี่ละหันมาพี่อย่าปากอย่าปากอืม
ปะไอ้ปะต้องแล้วนะ อย่าปะไหนอย่าเนี่ยไหน
อืม จักได้จักสิหาข้าวอยู่ข้าวกินเนาะมันก็บ่ได้เฮ็ดได้เนาะ
เออบางคำก็มีบางคำก็บ่มีเขาก็เดือนตัวนี้ก็ช่องช่องมึงช่องเทื่อแล้วบ่มีเขากิน
อืม เดือนเดือนนี้ได้
นั่ง แม่น
อืม เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดซะ
เอาพวกไปหาไปหา
หามันบ่ได้บ่หรือจั่งใด
เจกจัดเจกจันหันนะคายลาทอนเว้นนะชื่อ
อื ม
เดือนเนี่ยหากะเอ้ยก็หากชื่อชอบนึงอ่ะนะนี่หมดเลยเด้นี่ก็
ซื้อสอบเท่าใดสามแสนปลาย
ชามเช่น
สามแสนเนาะ
หมดเลยอันนั้นไง
อืม
สองสามมือมันก็หมดแล้วมานะคะ
แม่นว่าลูกๆกันหลายคนเนาะ
ลูกลาย
อืม กระตุก ก็ยังดีนะอยู่พี่ก็น้ำในน้ำในก็สมบูรณ์อยู่เนาะน้ำในก็ได้
น้ำไม่ก็จักเนี่ยได้แล้วน้องเอ้ยคนเก็บเงินกันบ่มีเงินใช้แล้วเลยก็ปลดออกบ่ใช้อีก
น้ำน้ำประปานี่นะ
แม่น
อืมเพิ่น
บ่มีเงิน
เสียจักเดือนได้เนี่ย
ยังบ่ทันเชียหาก็ใช้
หากะใช้เพิ่นหากะใช้ให้บ่
เออ
เออแต่ก็บ่มีเงินเสียเนาะเพราะว่าเราก็ หาซื้อข้าวซื้อน้ำก็ยังบ่อยากพอเนาะ
เออ นี่นะแม่
เพิ่นเพิ่นก็ปลดได้ได้ปลดออกบ่สมมุติว่าเราบ่เอาไปนี่นะ
จักแล้ว เฮาบ่ใช้แล้วแล้วเฮาบ่มีเงินเฮาบ่ใช้
แม่น แม่น
บ่มีเงินเชียร์เลยปะไว้
บ่มีเงินเสียเนาะบ่มีเงินเสียน้ำประปา
เขาบ่ปลดปลดบ่ปลดยาปะเฮาบ่ใช้มัน
อืม
นำไง เอานำมาด้านต่อ
เอาน้ำบาดาลเนาะเป็นน้ำรวมน้ำหยังเนาะ
เออแม่น
อืม
เออบ่มีแต่สมมุติว่า เก็บเดือนหนึ่งเป็นเช่นช่องเช่นโอ้ยเอ้ยก็บ่มีเงินคือกันแหละ
มันมันบ่ฮอดพุ่นน่ะมั้ง หรือว่าแล้วแต่เราใช้บางทีก็บ่ฮอดได้บางทีก็
โอ้จักแล้วเฮาใช้เป็นลูกเป็นลายนู่นผู้นี้ว่าเปิดผู้นั้นลูกลายเลยมันก็ลายเชีย ชิบชาวพันพุ่นแหละเจ็ดเป็ดชิบพุ่นแหละเดือนหนึ่ง
เออ ฮอดบ่น้ำประปา
ปะแหละ
คือตอนนี้ก็ใช้ใช้ใช้ได้ปกติอยู่บ่น้ำอะนะ
แม่นไอ้ปกติอยู่ยังแต่เขายังว่าทันไปเก็บ
อืม
เงินหันหมดชิ้นเดือนนี่เขาก็ไปเก็บแล้วนี่ค่ะ
อืมเดือนแรกบ่กำลังสิเสียเดือนแรกบ่หรือจั่งใด
แม่น
อืมฝนก็สิตกเนาะ ผ้าดังผ้าหยังอยู่เนาะ <laughs> ฝนสิตกนำทางเว้าแอนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคมื้อนี้ก็น้องก็สิได้ มอบเงินไว้ให้ไว้ซื้อข้าวส่งข้าวสารไว้ก่อนเนาะข้าวโลข้าวหยังเนาะก็ เป็นน้ำจิตน้ำใจของ บ่าวแอเนาะก็สิช่วยเพิ่นเบื้องต้นไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ดูนะดู
นั่งลงล่ะนั่งลง
ดูดูดู
นั่งลงเนาะ
ก้อยเปิดปนไหนไหม ดูแล้ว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  เอากูขออะไรได้เดี๋ยว ได้กูขออะไรเด้อ
จะให้ไผเนาะให้น้องน้อยบ่เนี่ย ก็บ่แอก็สิเอาเงินให้เพิ่นให้น้องน้อยเนาะเฮ็ดจั่งใดเอาในตู้จ้าเด้อ
อ่ะเอาเอากูละจ้ะ
ตู้จ้าเด้อ ตู้จ้าเออโอเคใส่เป็นอยู่บ่น่ะ
ขอบใจขอบใจป่ะ
ใส่เป็นอยู่บ่
ใจเด้อว่ะ
อืมรู้จักอยู่บ่ใบหยังน่ะ
ใบโรคไปไหน
ฮะใบหยัง รู้จักอยู่บ่
บ่ฮู้แล้ว
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนนำหมู่เนาะยังบ่รู้เลยเนาะ
หาชิปไป
เอาโอเคมื้อนี้ก็เดี๋ยวน้องสิเดินทางกลับก่อนเนาะถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วย
ก็ได้ไว้เช้าก็ไว้
เหลือเข้ามาหรือว่าเพิ่นสงสารครอบครัวเจ้าก็บ่แอก็สิได้มาหาเอื้อยเนาะ
เจ้า
ก็เอื้อยเพิ่นก็ขาดเขินเรื่องข้าวสารแล้วก็ห้องเรื่องห้องน้ำเนาะก็บ่มีเงินซื้อเหล็กตะปอกตะปูแล้วก็ซื้อ ปูนซื้อไอ้ ดินบล็อกเนาะมาก่อเนาะว่าเพิ่นก็ได้มาซอยเนาะห้องเรื่องห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็มีพวก ไอ้ โถส้วมแล้วก็มีปอกปอกเฮ็ดห้องน้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นให้หกหกเลยบ่หรือว่าคนละสี่บ่หรือหก
อ่าคนละหกอทอแหละ
คนละหกเนาะปอดใหญ่เติบได้นี่
แม่น
ก็โอเคมื้อนี้ก็น้องสิเดินทางกลับก่อนเด้อสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายด
สบายดีน้องหลานเร็ว สบายดีสบายีดีสบายดีสบายดี
กดบนนี่บ่
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้บ่แอได้สอบถามเรื่องราวของเพิ่นก็ ก็เป็นตาสงสารเอื้อยเพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเป็นลูกกำพร้าเนาะอยู่กับลูกกับผัวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ หาเช้ากินค่ำเนาะพอคือ เรื่องที่เพิ่นขาดสนสุดๆก็ในครอบครัวก็มีแต่พวกข้าวสารอาหารแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้มันฝนสิตกเนาะบ่แอก็สิได้ขอตัวลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ